เมืองไทยอยู่ในลูกที่5นะครับ ออกตัวไปแล้วครับณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดม เดี๋ยวดูว่าจะส่งให้กับสนัดดาบบังเป็นคนแรกได้หรือเปล่ามาทับกันนิดนึงครับแต่ก็ยังไปต่อได้ครับ ดูครับอ้าวแล้วก็มีนักวิ่งจากเกาหลีใต้ถอนตัวไปแล้วครับส่งไม้มาแล้วครับใกล้เคียงสูสีครับกับจีน เหลือสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยวดูครับชยุทธคงประสิทธิ์เองก็ปิ้งมาแรงมากๆให้กับภูริพล บุญสอนถึงก่อนพลิกรับได้แล้วครับแล้วตอนนี้วิ่งขึ้นมาเป็นระดับที่1ครับ โอ้โหภูริพล บุญสอน หันไปมองทางซ้ายยังไม่มีใครตามในระยะที่แบบกระชั้นชิดเท่าไหร่แล้วก็เข้าเส้นชัยไปเป็นคนแรกครับ ทีมชาติไทยครับ ได้เหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 25 โอ้โหต้องปรบมือให้เลยครับทั้ง ณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดมสรัตดาบบังชยุทธคงประสิทธิ์และก็ภูริพล บุญสอนครับ